ชันโรงหรือผึ้งจิ๋วคือแมลงผสมเกสรตัวเล็กๆจัดอยู่ในจำพวกผึ้งแต่ไม่มีเหล็กในเหมือนผึ้ง นอกจากจะให้น้ำผึ้งที่มีคุณค่าทางโภชนาการแล้วยังช่วยผสมเกสรพืชต่างๆได้เป็นอย่างดี ทั้งนี้น้ำผึ้งของชันโรงมีราคาแพงกว่าน้ำผึ้งทั่วๆไป
ทำ สิ่งที่มีอยู่ก็คือเรามีสวนปาล์มแล้วนะครับเราก็พยายาม ต่อยอดก็คืออาจจะ เราทำอย่างอื่นหนักๆไม่ได้เราก็พยายามที่จะหาสิ่งที่มาช่วยทำให้เพิ่มผลผลิตให้กับสวนของเราครับผม ผมก็เลย ได้นำชันโรงมา ใช้ในสวนเรา ก็ มีข้อดี เกี่ยวกับการใช้ชันโรงหลายอย่างนะครับก็1เพิ่มผลผลิต2ก็ได้ ขายน้ำผึ้ง3เราก็สามารถขายรังแม่พันธุ์ได้อีกด้วยครับผม
โอกาสจากการได้รับทุนสนับสนุนจากมาตรา 35 ภายใต้การขับเคลื่อนภารกิจของมูลนิธินวัตกรรมทางสังคมผ่านแผนงานเสริมศักยภาพกลไกสนับสนุนการเข้าถึงโอกาสงานและอาชีพของคนพิการและผู้สูงอายุ ทำให้ชำนาญและสุภาพรสองสามีภรรยาผู้พิการใช้พื้นที่สวนปาล์มหลังบ้านทำฟาร์มเลี้ยงชันโรงยิ่งไปกว่านั้นเมื่อผลประกอบการได้ผลดียังเผยแพร่ความรู้ในการทำฟาร์มสู่เพื่อนคนพิการอื่นๆอีกด้วย
ชันโรงเป็นสัตว์ที่เลี้ยงง่ายมีรายได้เสริม ไม่ต้องดูแลเยอะมันก็เหมาะสำหรับสภาพความพิการของเรานะคะแต่ด้วยตอนนั้นเราไม่มีทุน ซึ่งการลงทุนก็ค่อนข้างสูงเพราะแม่พันธุ์ก็ค่อนข้างสูงนะคะ แล้วจังหวะเดียวกันที่มูลนิธิ ประกาศ ให้ทุนสนับสนุนนะคะก็ได้ประสานไปทางมูลนิธิแล้วก็ได้ทุนมาดำเนินการก็ดำเนินการจัดการซื้อแม่พันธุ์ แล้วก็ ก่อนที่จะซื้อแม่พันธุ์ก็ได้หาความรู้นะคะไม่ว่าจะลงไปที่ ไปเยี่ยมตามฟาร์มต่างๆก็ได้ความรู้มาเยอะแต่ความรู้เหล่านั้นเราไม่สามารถนำมาใช้ได้ทั้งหมดนะคะ เราก็ต้องค่อยๆเลี้ยงไปแล้วก็ สังเกตหาประสบการณ์ของเราอะค่ะ ตลอดระยะเวลา 3 ปีที่ผ่านมาก็ สร้างรายได้ให้เรานะคะยังอยู่ได้เรื่อยๆนะคะตอนนี้ก็ เมื่อเดือนที่แล้วก็ขายไปได้10 ลังตอนนี้ก็ยังมีออเดอร์อยู่แต่ว่า ทำไม่ทัน ค่ะทำไม่ทันพร้อมค่ะสังคมเปิดแล้วร้อยคนพิการพร้อม ทั้งกายพร้อมทั้งกำลังใจของตัวเองที่จะลุกขึ้นมาสู้ทำสิ่งดีๆให้กับตัวเองอะค่ะ
ทั้งคู่มีจุดเด่นตรงที่มีทักษะความละเอียดเรื่องข้อมูลทำให้ทั้งสองบันทึกข้อมูลทุกอย่างในฟาร์มไว้อย่างเป็นระบบ และข้อมูลดังกล่าวสามารถนำมาใช้อ้างอิงหรือเผยแพร่อย่างเป็นเหตุเป็นผลและน่าสนใจผ่านสื่อออนไลน์ จนถึงวันนี้ผลผลิตจากน้ำผึ้งชันโรงส่งขายกันแทบไม่ทัน มิหนำซ้ำสวนปาล์มก็เพิ่มผลผลิตขึ้นเป็นเท่าตัวเนื่องจากการช่วยผสมเกสรของชันโรง ความรู้ข้อมูลและการเลือกสรรอาชีพที่สอดคล้องกับต้นทุนเดิมที่ตนเองมีสอดคล้องกับข้อจำกัดทางร่างกายอีกทั้งยังมีการสื่อสารที่ชัดเจนน่าสนใจ เหล่านี้คือจุดเด่นในการทำฟาร์มของคุณสุภาพรและคุณชำนาญ ฟาร์มบ้านอุ้งแห่งนี้จึงเป็นพื้นที่และการประกอบอาชีพที่ไม่มากไปไม่น้อยไปแต่เป็นความพอดีที่ลงตัว